ครับ สวัสดีครับผม อันวันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม นี่เลยนะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว King Ghidorah King of the Monster เฮ้ย โอเค ส่วนหางนี่ผมทำการบี้ตรงนี้นะครับผม เออนะ แบะให้มัน ให้มันดูดีหน่อย ให้มันดูระนาบไปกับ ตัวของมันนะครับผม นี่เลย อันนี้ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะ เออ ใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ เวลามันบินก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกับในหนังใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหาง มันตั้งเองไม่ได้นะครับผม นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวผมค่อยใส่ใหม่อีกทีนึงนะ แต่สุดท้ายแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม อ๋อ ผมลืมเอาบางอย่างนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอามานะ โอเค นี่เลย อันนี้นะผมก็จะเป็นส่วนเข็มนะครับผม เข็มที่เอาไว้ทำพวกกระทงนะครับ นี่เลย เอาไว้ทำพวกกระทงอะไรแบบนี้ ปักกระทง นะ ถามว่าผมจะเอามาทำอะไร เอามาติดหนามไง เดี๋ยวหนามนั้นผมจะทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมหนาม หนามผมจะเอามาทำจากกับฟิวเจอร์บอร์ด นี่เลยนะ เข็มนะครับผม นี่เลย ติดหนามตรงนี้นะผมติดติดติด เพราะว่า King Ghidorah ภาคล่าสุดนี่ก็คือ King of the Monster นี่คือมันจะมีสอง สองหนามนะครับผมนี่ อยู่ตรงนี้ระนาบเลย ติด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 ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เลย ติดติดไปเรื่อยๆ เข็มพวกนี้นะครับผม โอเค นี่เลยนะ ติดไปเรื่อยๆ เออ โอเค พอทาสีอะไรเสร็จแล้ว พอลงใส่น้ำอะไรเสร็จแล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดนะครับผม เป็นเส้นรอยเนี่ยผม เส้นปีก เส้นหาง เส้นคออะไร เก็บรายละเอียดให้หมด เท่าที่เราจะทำได้นะครับผม สุดความสามารถเลยแหละ เฮ้ย สุดฝีมือเลย สุดฝีมือเลยนะ อันนี้ผมก็จะใช้กาวติดกาวพลังช้างเลยนะผม กาวตราช้างนะ ติดส่วนหัวด้วย เออ ให้มันแน่นปึ๊กเลยนะผมเนี่ย ไม่มีวันหลุดเลย แน่นถาวร นี่ ตรงหางนี่ก็เหมือนกัน หัวมันตั้งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมช่างมัน แต่แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นี่เป็นการ DIY ที่สร้างสรรค์มาก ทาสีให้หมดเลยผมใช้สีสเปรย์พ่น